สวัสดีครับทุกคนครับมาที่สอง พระบรมรูปนะฮะพระบรมราชานุสาวรีย์นะฮะบรรยากาศเช้าๆทุกคนพามาดูพาแจ็ครัสเซลมาเดินครับทุกคน แจ็ครัสเซลก็จะเป็นหมาพันธุ์ที่น่ารักมากเลยนี่ฮะ เดี๋ยวจะพามาดูเขานะฮะ นี่ครับเขาจะ ไม่กัดเห่าเก่งซุกซนอยู่นะฮะ เป็นมิตรเป็นมิตรนะฮะทุกคนนี้บรรยากาศสบายๆเช้าๆ นะครับ น่ารัก น่ารัก น่ารักไหมนู่นอยู่นู้น น่ารักจังเลย เนี่ยครับทุกคนไม่ไกล นะสยามจริงๆเรามาจากเดอะสเปซใช่ไหมไอ้ บรรทัดทองนะจ๊ะนู่นไปตรงนู้นตัวหนึ่ง ใช่ไหมฮะ แจ็ครัสเซลผู้กัด โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ ให้เห็นพฤติกรรมเขาน่ารักให้ครับ เขาจะสด ตรงนั้นจะมีต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนที่สมเด็จพระเทพนะครับมาทรงปลูกเอาไว้ เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมครับทุกคน